สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาซ่อมบอร์ดแอร์ฮิตาชิ 13,000 BTU ครับ ธรรมดานะครับ เป็นตัวธรรมดา อันนี้อาการลูกค้าบอก เอาเบรกเกอร์ขึ้นฟิวส์ขาดนะครับ ใส่ฟิวส์เข้าไปก็ยังขาดอยู่ ก็เลยมาทำการเช็คนะครับ ปรากฏว่าทรานซิสเตอร์เสียนะครับ ต้องเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็มีทรานซิสเตอร์กับ R นะครับ ก็ จากที่เช็คก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ น่าจะเป็นที่ทรานซิสเตอร์เสียอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ R ตัว 2 ตัวครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เช็ครุ่นธรรมดาจะซ่อมง่ายกว่าอินเวอร์เตอร์นิดนึงนะครับ แต่อินเวอร์เตอร์ก็บางเคสก็จบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้า IC เสียก็ปิดงานไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องซื้อแผงใหม่ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดาก็โอเคอยู่ครับ จบง่ายครับ เป็นแนวทางนะครับฮิตาชิ 13,000 BTU นะครับ อาการฟิวส์ขาดนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นฟิวส์ขาด แล้วก็เช็คดูก็ทรานซิสเตอร์เสียนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ